สวัสดีครับ วันนี้จะเอาตัว เคสกันน้ำ รุ่นใหม่มาให้ดูนะครับ ว่ามันทำงานยังไง โดยไม่ต้องถอดหน้าเลนส์ของตัวกล้อง GoPro Hero 5 ละ เราสามารถใส่เข้าไปได้ทั้งตัวเลยนะครับผม เดี๋ยวมาทำให้ดูกัน วิธีเปิดตัวเคสนะครับผม คือดันตัวล็อกมาข้างหน้า ก็ดันขึ้น แกะเคสด้านหลัง นำตัว GoPro Hero 5 ของเรานะครับ ถอดออกมาได้เลย เราใส่เข้าไปได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องถอดหน้าเลนส์ตัวนี้ละ เพราะมันเป็นรุ่นใหม่ เราก็ใส่ตรงๆเข้าไปเลย ที่ปิดก็จะเป็นตัวปิด ตัวนี้จะสกรีนไม่ได้นะครับ เพื่อลงน้ำแล้วจะได้ไม่มีการซึมเข้าไปในตัวกล้องหรือตัวอะไร ที่ปิดก็ปิดดันกดให้แน่นนะครับผม ก็ ใช้ตัวล็อกนะครับ ด้านข้าง ให้เกี่ยวกันไว้ แล้วก็ดันไปเข้ารูปแหละ รับรองว่า น้ำไม่เข้า หน้าเลนส์แน่นอน ครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 850 นะครับ Ems 50 บาท ขอบคุณครับ